แล้วเป็นตำรวจเนี่ย
ดราม่าจอนนี่มือปราบโวยลั่น ER ให้เกียรติกูหน่อย ลูกกู แชทหลุดพรึบ คนถกสมควรไหม จากกรณีที่จอนนี่มือปราบนายตำรวจอินดี้มีการไลฟ์สดขอให้ชาวอุบลราชธานีช่วยเปิดทางเพื่อให้ส่งลูกสาวและแม่ยายที่ถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีให้ทันและในตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนก็ยังรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดโดยที่จอนนี่และภรรยาต่างนอนไม่หลับทั้งคืนโดยล่าสุดวันที่ เก้า เมษายน หกห้า เฟซบุ๊ก หมอขอบ่นหน่อยเหอะได้มีการเปิดเผยคลิปที่มีเสียงคนโวยวายอยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ซึ่งเสียงนั้นคล้ายกับเสียงของจอนนี่มือปราบตะโกนดังลั่นว่าให้เกียรติกูนำแหน่ตี้ลูกกูแล้วก็มีเสียงร้องไห้ฟูมฟายจนจับใจความไม่ได้พร้อมกับที่คนแถวนั้นรวมถึงพยาบาลยังต้องหยุดกิจกรรมที่ตัวเองทำเพื่อดูว่าใครมาโวยวายกันแน่จากนั้นเพจมีการเขียนคำอธิบายเพิ่มเติมว่าในเหตุการณ์นี้ลูกสาวผู้บาดเจ็บยังไม่ทันได้ลงจากรถก็ไปด่าเร่งเวรเปลและเจ้าหน้าที่ให้รีบมารับไม่เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ได้มีเวลาแต่งตัวป้องกันโควิด สิบเก้า เลยทั้งที่ลูกสาวเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงมากและอาการของลูกก็คงที่เพียงแค่ย้ายจากโรงพยาบาลชุมชนมาที่โรงพยาบาลจังหวัดเท่านั้นอยากให้อีกฝ่ายทำตัวใจเย็นแบบคนปกติไม่ใช่มาถึงต้องเรียกร้อง วี ไอ พี ทุกอย่างทั้งที่ทุกคนควรเท่าเทียมกันและจากการที่ตะโกนโวกเวกโวยวายแบบนี้ทำให้คนหันมามองทั้งโรงพยาบาลนอกจากนี้ทางเพจยังเปิดแชทลับแฉเรื่องดังกล่าวเพิ่มเติมว่าแม่ยายของจอนนี่แค้นหักขาหักครั้งแรกมีการส่งแม่ยายของจอนนี่ไปที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในจังหวัดอุบลราชธานีแต่เจ้าตัวไม่ไปเนื่องจากโรงพยาบาลเรียกค่าใช้จ่ายที่ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทจอนนี่ต้องการส่งคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์แต่ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ไม่รับเพราะแม่ยายนั้นติดโควิด สิบเก้า อยู่รอให้โควิดหายก่อนแล้วค่อยต่อกระดูกให้ต่อมาจึงส่งไปยังโรงพยาบาลวารินชำราบแต่ทางนั้นก็ตอบแบบเดียวกันกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์จอนนี่จึงโวยวายกับทางผอ.ทางผอ.จึงโทรศัพท์หาทางจังหวัดจังหวัดจึงประสานให้โรงพยาบาลวารินชำราบรับในที่สุดและภายหลังก็มีการย้ายแม่ยายมาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ด้านความคิดเห็นของชาวเน็ตมองว่าการที่จอนนี่โวยวายลั่นโรงพยาบาลร้องไห้ฟูมฟายตลอดทางที่พาลูกมาและวอนให้ทุกท่านเปิดทางทั้งที่ถนนก็โล่งคนเข้าใจในความตกใจของญาติผู้ป่วยแต่อย่างน้อยจอนนี่ควรจะมีสติเพราะถ้าทำแบบนี้เจ้าหน้าที่ยิ่งเหนื่อยอธิบายอย่างไรก็ไม่ฟังทั้งที่เราควรเชื่อหมอในเมื่อหมอประเมินว่าอาการของคนไข้รอได้ถ้าแม่ยายกระดูกหักก็ใส่เฝือกก่อนได้รักษาโควิดให้หายก่อนค่อยผ่าตัดตอนนี้ทางโรงพยาบาลหลายแห่งเตรียมเตียงไว้รอคนไข้ฉุกเฉินที่ต้องการออกซิเจนถ้าหากตามใจคนไข้ทั้งหมดก็จะไม่มีเตียงรักษาผู้ป่วยรายอื่นรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ก็ติดโควิดกันเยอะมากๆด้วย ในขณะที่บางส่วนก็ไม่เข้าใจว่าตอนที่ลูกสาวอาการสาหัสทำไมจอนนี่ยังมีอารมณ์มาไลฟ์สดนานหลายนาที ทั้งที่ตอนนั้นก็อยู่ในรถฉุกเฉิน รถยังวิ่งได้เรื่อยๆ ที่โรงพยาบาลก็มีเจ้าหน้าที่รอ standby ไว้อยู่แล้ว เขาทำแบบนี้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม ทำสุดความสามารถ ไม่จำเป็นต้องมาบอกล่วงหน้าให้รอด้วยซ้ำ ถ้าหากสมมติกรณีนี้หมอเกิดรักษาคนไข้ไว้ไม่ได้ จะไม่ฟ้องหมอเหรออย่างไรก็ตามความเห็นบางส่วนก็มองว่าที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนั้นอยู่ในสภาวะที่กดดัน ลูกสาวอาการสาหัส แม่ยายติดโควิด แขนขาหัก จึงทำให้คุมสติไม่ได้ อยากช่วยเหลือคนของตัวเองให้ไวที่สุด
แล้วเป็นตำรวจเนี่ย แล้วบอกแล้วบอกว่าว่าเราอยากตายแค่นั้นแน่นอนก็คือไปสันเติ้งนะปูดลงมา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ